세상에 모서리 그 부정하게 커버린 걸칫거리.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปออีกแล้วนะคะ และคลิปนี้บอกได้เลยนะคะว่าพิเศษสุดๆอีกแล้วนะคะ จะพาลูกค้านะคะมาชม Cross 1.8 Sport แต่ได้ทำการแปลงโฉมเป็นแบบ GR Sport แล้วนะคะ จะสวยและเก๋แค่ไหน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
และภาพต่อไปนี้ก็จะเป็นรถรุ่น standard ที่ยังไม่ได้ทำการแปลงเป็น GR Sport นะคะ แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับโลโก้ GR Sport และแผงกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะทำให้รถดูสปอร์ตในสไตล์ GR มากขึ้น นี่เลยหล่อไหมล่ะคะสำหรับ Corolla Cross รุ่น 1.8 Sport เดิมก็จะเป็นหลังคาสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่คันนี้เราก็จะทำหลังคาเป็นสีดำและเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาท แต่ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรติดต่อปอได้หมายเลขนี้เลย หรือว่าจะ inbox เข้ามาคุยกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปรุ่นไหนก็แนะนำกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปไปฝากค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย